สวัสดีครับ มาว่า Phuket card อีกแล้ว อย่าลืมไปกดไลค์เพจกันด้วยนะครับ นอกจากข่าวสาร Magic แล้วเรายังมีการ์ตูนสนุกๆให้อ่านด้วยนะ
ไม่นานมานี้นะครับผมก็เออได้ไปดูว่ามีหนังเรื่องหนึ่งเนี่ยมันใช้พล็อตเรื่องว่าตัวเอกได้ย้อนเวลากลับไปในช่วงยุคปี สองพัน ผมก็เอ้ยปี สองพัน มันเพิ่งผ่านมาไม่ใช่เหรอว่าจะย้อนเวลาอะไรทำไมย้อนไปแค่นี้แล้วก็มาคิดดูอีกทีว่าเออไอปี สองพัน นี้มันก็ ยี่สิบ ปีแล้วเหรอวะเนี่ยโอ้ เวลามันเพิ่งผ่านไปเร็วอะไรเช่นนี้นะครับปี สองพัน ก็เป็นปีที่น่าคิดถึงในสมัยนั้นของผมเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมก็เริ่มเล่นการ์ดประมาณปีนั้นนั่นแหละแล้วก็เป็นช่วงที่ Magic ก็เรียกได้ว่าบูมมากหลายร้านการ์ดก็มีเอ่อ Magic มาขายนะครับเรียกได้ว่าถ้ามีร้านการ์ดสักสิบร้าน Magic นี่ก็น่าจะปาไป แปด เก้า ล้านแล้วอะก็คือเป็นการ์ดหนึ่งตัวที่มีประจำร้านแน่นอนอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นนะการ์ดญี่ปุ่นยังไม่เข้ามาตีตลาดในไทยด้วยมีแค่ยูกิ Summoner Magic สามอย่างเนี้ยถ้าใครเข้าเล่นการ์ดก็ต้องเข้าจากทางสามอย่างนี้แหละเออ Summoner อาจจะดีที่ว่าเป็นภาษาไทยแต่ Magic ก็เป็นการ์ดที่เรียกได้ว่า pool มันใหญ่มากในวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน นี่ อันนี้คือหนังสือที่ผมซื้อมานะครับหน้าตาทำไมไม่เหมือน Magic อ่ามันเป็นหนังสือ The CARDZ ครับหนังสือการ์ดที่เรียกได้ว่าน่าจะดังที่สุดแล้วในประเทศไทยในช่วงเวลานั้นช่วงเวลานี้มันไม่มีหนังสือการ์ดแล้วอะถึงหน้าปกจะเป็นไม่ใช่การ์ด Magic นะครับหน้าปกนี้เป็นการ์ดเมเฮนไคผมก็เคยทำงานอยู่ที่นั่นแต่ว่าเล่มนี้ผมสั่งมาจาก Shopee ซึ่งผมพลาดมากเลยคือผมไปกดโดนหน้าปกเล่มนี้อ่ะมันมันจะเป็นเล่มที่ไม่ไม่มีใครซื้อไปก็ได้นะ <laughs> เพราะว่ามันหน้าปกไม่ใช่ Magic แต่ว่าเออข้างในก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Magic อยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยววันนี้เราจะลองมาดูรีวิวว่าเล่มนี้มันมีอะไรบ้างอ่าหนังสือที่ข้ามกาลเวลามาจากยุคปี สองพัน มาจนถึงยุควันนี้นะครับข้างในนิตยสารเล่มนี้มีคอลัมน์อะไรและมีอะไรที่น่าคิดถึงบ้างเดี๋ยวลองไปดูเริ่มจากหน้าปกนะครับอ่าเป็นรูปนิตยสารที่หน้าปกมีสีสีสวยงามนะฮะเล่มนี้ก็จะเป็นเล่มที่ไมเกนไคมาออกโควต้าโปรโมทนะครับอ่าแล้วก็น่าจะเป็นเล่มแรกๆด้วยนะที่มีคอลัมน์ของไมเกนไคแต่ว่าเราวันนี้เราจะมาพูดถึง Magic กัน เปิดมาปุ๊บก็จะมี อ่านี่คือ The CARDZ Special นะครับในเล่มนี้ก็จะมีเจาะลึกของหนังสือของชุดโทเมนต์อะแล้วก็ชุดอื่นๆก็อยู่ข้างล่างอันนี้น่าจะเป็นชุด Judgment แล้วนะเล่มล่าสุดเนี่ยก็คือจะมี full spoiler ครับสมัยก่อนเราก็ไม่มีเว็บการ์ดให้ดูใช่ไหมเราก็จะได้มาไล่ดูในหนังสือพวกนี้นี่แหละที่จะมีแบบการ์ดทุกใบแล้ว ability ที่มันอ่านเห็นได้ชัดว่าเออเนี่ยถ้าเราจะจัดการ์ดสีขาวเราต้องมาดูอะไรก็จะมาจากหนังสือพิเศษพิเศษพวกนี้นะครับอ่านี่ก็จะเป็นคอลัมน์ จาก Editor นะครับของ The CARDZ เขาไม่ลงชื่อไว้อะ เขียนว่าเป็น Editor เอตอนนี้เขาจะอยู่ที่ไหนกันนะ อ่า แล้วก็จะเป็นสารบัญ อ่า นี่เป็น Pro Tour บอสตันนะครับ นี่เป็นการคาบข่าวมา น่าน่าจะเป็นการแข่งเพื่อคัดเลือกตัวแทนไปแข่งที่บอสตันนะ เออ นี่มีรูปของคนหน้างานในสมัยนั้น นี่เป็นความรู้สึกที่น่าคิดถึงนะครับ อุ๊ย มีคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาหรือเปล่า แข่งที่เดอะมอลล์รามชั้นสามนะครับ ก็คือเดอะมอลล์รามเนี่ยเป็นหมุดหมายของการแข่งการ์ดครั้งนั้นเลย ก็คือมีที่ให้ใช้กว้างขวางสะดวกสบาย แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดนะ เพราะว่าการแข่งการ์ดก็จะมีเกิดที่นั่นบ่อยๆ อ่ะ เปิดมาปุ๊บ มีการ์ด อ่า นี่ Sliver ตัวนี้ Sliver Drake นะครับ ตอนนี้ก็มีปั๊มตา The CARDZ รู้สึกจะเป็นใบแรกหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตัวนี้กับ Phyrexian Ranger ตัวไหนมันจะเป็นใบแรกก่อนกันนะครับ ที่มีปั๊มตา The CARDZ แต่มี สอง ตัวนะครับ และที่สำคัญคือ สอง ตัวนี้ก็มีราคาใน eBay ด้วยนะครับ ตอนนี้ใครไป search ไม่ใช่ราคาบาทสองบาทนะคุณ หลายสิบเหรียญเหมือนกันนะ อ่าอันนี้ก็เป็นการ์ดของปาร์ตี้นะครับ อันนี้เอ่อ การ์ดมันไม่มีแล้วเราข้ามไปดีกว่า ก็จะเป็นการ์ดแดคูล่าตอกนะครับ ก็เป็นอะไรที่น่าคิดถึงเหมือนกันนะครับ อ่า แล้วก็จะเป็นคอลัมน์ Warhammer นะครับ ตอนนั้นก็ Warhammer นี่ก็น่าจะเพิ่งเข้าไทยเหมือนกันแหละ เพราะว่ามันก็เป็น culture เดียวกับ Magic อะครับ มีแนะนำเผ่าอะไรพวกนี้ นี่มี How to play Warhammer จะต้องเล่นยังไง Warhammer อ่า แล้วก็มีเปิดรับสมัคร artist ของเมเคนไค อุ้ยรางวัลที่หนึ่งหกพันบาท เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ในสมัยนั้นนี่คือเงินเงินเดือนมันเพิ่งประมาณหมื่นสองหมื่นห้าเองอะแบบแบบ basic basic นะหกพันบาทก็เยอะเหมือนกันนะ นี่ Top สิบ Thailand นะครับ ก็จะเป็นกบ Blink นะฮะ กบ Blink นี่ก็คือฐาน discard อย่างดีเลยนะครับ ขึ้นอันดับหนึ่ง แล้วก็ที่สองคือ Call of the Heart Call of the Heart นี่คือสมัยก่อนน่ะ มันเป็นการ์ดอำมาตย์เลยนะเนี่ยไอเนี่ย ก็คือใบละสามร้อยนะครับ ไม่โหดจริงนี่ไม่มีใน deck นะสี่ใบนี้ไม่ไหวนะครับ ถ้าโดนแบบหวาดอะไรพวกนี้ก็ยังสามารถขึ้นมาเป็นสามสามได้แล้วสามสามช่วงนั้นตีหนักมาก แล้วก็ส่วนต่างๆนี่ Ward of Cost ก็ยังใช้กันอยู่นะครับ ช่วงนี้ Mutilate ก็ยังใช้กันใน deck ดำ อี ดี เอช นะครับ ส่วน Genesis นี่มันมันต้องจ่าย mana ในการเอา creature ขึ้นน่ะมันมันสู้สู้การ์ดอย่างอื่นไม่ได้ครับ สีเขียวเงี้ยเขาจะเลี่ยงไปใช้ Your Library อะไรกันมากกว่า แบบจ่ายด้วย life ไปเลย แล้วก็จะมีป้าเบสนี่ก็แบนนะครับ เก่งจนแบน แล้วก็อะไรนะ Upheaval ก็แบนเหมือนกันครับ อ่ามีคอลัมน์ How to Play ฉบับนี้เป็นฉบับสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็คือปิดตำนาน How to Play คุณเอไตนะครับ คุณเอไตนี้ผมรู้จักนะเฮ้ยหลายๆคนก็ยังอยู่ในวงการเล่ารอบนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็น Common Corner คือผมอะเป็นแฟนคอลัมน์นี้เลยนะ Common Corner เนี่ย เพราะว่าไม่ค่อยมีตังค์ไงครับ ก็คือเขาจะใช้ Common มาจัด deck อะครับ คือผมอะยึดหลักของ Common Corner มาปรับใช้ในช่วงที่ผมเป็นเจ้าของร้านไปแล้วอะก็คือผมก็จะใช้แบบ Common ที่มีประสิทธิภาพสูง แล้วก็ synergy กันใน deck ให้มันแบบเข้าเข้ากันได้ แล้วก็พอจะทำ deck ออกมาให้มันพอเล่นได้ในช่วงแรกครับ แล้วใครจะมีพลังไปเพิ่มเติม rare หรือ mythic อะไรก็ว่ากันไป แต่ช่วงแรกอะ Common Corner เนี่ยเขาก็จะทำออกมาให้มัน synergy ดี แล้วก็มีตังค์นิดๆหน่อยๆ คือไม่ต้องมีเงินถุงเงินถังก็ประกอบขึ้นมาเป็น deck ได้ ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ผมชอบมากเลยครับ อ่ะนี่นี่ก็เป็น Build Around Build Around คืออะไร อันนี้ทดสอบคอลัมน์เรื่องเรื่องไงก็ไม่ทราบนะครับ อ่ะคุณเอไตอีกละคุณเอไตนี่ผมว่าเขาอาจจะเป็นบรรณาธิการเงาก็ได้นะ แบบว่าคือเขาอยู่หลายหลายคอลัมน์มากเลย อ่านี่ก็จะแสดงการถึงการ build around นะครับ ก็คือก็ก็คือการการคิดคอนเซปต์ deck จากการ์ดหนึ่งใบเลยว่ามันจะใช้ยังไง มีการ์ตูนสี่ช่องจบด้วยนะ การ์ตูนบับเบรก Theme deck นี่คืออะไรวะ อ๋อ theme deck ก็จะเป็นการเอาการ์ดมาจัดโดยการมี story ให้อะครับ นี่คือการ์ดแบบเป็น deck Red Burn ซึ่งมาเอาทีมเป็นนักแข่งบอลใช่ไหม ผมไม่ได้ดูบอลเท่าเลยสิ โอเค อ่า แล้วก็มีนี่ Rookie Tournament ก็คือคนที่ไม่มีการ์ด ดี ซี ไอ นะครับ บัตร ดี ซี ไอ ก็จะเข้าแข่งขันฟรี แล้วก็กำหนด point ว่าต้องมี ดี ซี ไอ ไม่เกินเท่านี้เท่านี้ ซึ่ง ดี ซี ไอ นี่ก็คือเป็นระบบเก่าอะครับ เป็นระบบก่อน Planeswalker Point ซะอีก ดี ซี ไอ เนี่ยเก่ามาก ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ใน Companion อย่างเดียวใช่ไหม เรามาถึงยุคที่ใช้ในมือถืออย่างเดียวแล้ว อ่า ก็จะมี อุ้ย คุณดูดิ สมัยนี้นี่คือจัดงานใหญ่ๆ แบบที่เดียวก็ต้องใช้พลังมากแล้วนะ นี่คือแบบดูร้านเป็นสิบอะโอ้โหโหดมากโหดมาก นี่คือแบบร้านการ์ดทุกร้านให้ความร่วมมือกับการ์ด Magic ได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย นี่อาจจะเป็นยุคทอง เรียกได้ว่าโคตรทองของการ์ด Magic ก็ได้นะครับ แล้วยุคนี้ล่ะ อ่า ยุคนี้ก็อาจจะเป็นทองเก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่า นี่ Card Corner อันนี้ก็จะเหมือนจะเป็นคุยว่าการ์ดของใหม่จะมาแทนการ์ดของเก่า อย่างไรคุ้มหรือไม่ที่จะใช้ นี่อย่างนี้ก็จะเป็นเนี่ยการ์ดที่มีประโยชน์มาวัด mana กันนะครับ ว่าเอ้ยใบนี้ห้า mana มันคุ้มกับเอฟเฟกต์ขนาดนี้หรือเปล่า หรือว่าใช้สี่ mana ดีกว่าอะไรพวกนี้ อืม อ่า นี่ก็จะเป็น ต่อต่อมานะครับ Library นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ พูดพูดถึง Magic Online นะครับ ของดีๆ ฟรีๆไม่มีในโลก อ่า Magic Online ก็น่าจะเริ่มเก็บตังค์ในช่วงนี้โดยคุณซอยสิบสามนะครับ คุณซอยสิบสามนี่เป็นจัดเลเวลสอง อ่า แล้วมี อันนี้คือเป็นโฆษณา นี่ แล้วก็มี Spell Clinic นะครับ อ่า ก็เป็นแบบประมาณคำถามว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ ก็เป็นคำถามเกี่ยวกับกฎนะครับ คือสมัยนั้นน่ะ การสื่อสารอะไรมันยังไม่ดีมากครับ การถามอะไรพวกนี้ก็ต้องเขียนไปรษณีย์มา อาจจะมีพวกแบบอีเมลแล้วก็ได้นะช่วงนั้นน่ะ แต่ว่าก็จะเป็นคำถามที่เยอะบ่อย หรือคำถามที่ยังไม่เคลียร์อะไรพวกนี้ก็จะมาถามกันในนี้ แล้วก็จะตอบกันมาในนี้นะครับ เป็น Spell Clinic อ่ะ Killer Deck ก็จะเป็น deck โหดแล้วอันเนี้ยก็คือ deck แชมป์ deck ล้มแชมป์อะไรประมาณเนี้ย นี่แล้วมี ดี ซี ไอ Ranking ด้วยเหรอ โอ้ ชื่อคุ้นๆเหมือนกันนะเนี่ย ดี ซี ไอ Ranking อาจจะเป็นคนที่ยังวนเวียนอยู่แถวนี้ก็ได้นะ นี่นี่นี่ Deck Killer ก็จะมี ยู ดับเบิลยู Oppo โอ้โห แค่ชื่อผมก็ <laughs> ไม่ถูกโฉลกแล้วอย่างแรง เป็น deck ที่แบบต้องให้คนอารมณ์สุนทรีไปเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าเขาจะเล่นด้วยกันนานมากเลยคือเหมือนกับเสพบรรยากาศนะครับ แต่ผมเป็นพวกชอบรีบเล่นรีบไปกินข้าวไง ถ้าเจอ deck นี้นี่ concede เลยได้ไหม ตรงนี้ก็จะมี ดี ซี ไอ Ranking อยู่นะครับ อ่าไป Recycle บททดสอบจากสวรรค์นะครับ อ๋อ อันนี้คือเอา Test of Endurance มาจัด deck นะครับ แล้วก็จะมีการเขียนคอลัมน์ที่สลวยสวยงามนะครับ ดูดิ เหตุการณ์แปรเปลี่ยนท้องฟ้าเปลี่ยนแปรผกผันตรงกับบรรยากาศของโลก ท้องฟ้าจากสีฟ้าที่เคยสดใสกลายเป็นสีแดงอมม่วง คือคิดเลยเลยว่านอกจากจัด deck นะครับ ยังเพลิดเพลินกับการอ่านคอลัมน์ได้อย่างเมามันด้วยก็คือเหมือนกับเขียน novel มา แล้วก็จัด deck เนี่ย deck Gen Light ก็คือไอ้ Test Endurance นี่ upkeep มี ห้าสิบ life ชนะเลยนะ ถ้าผมจะไม่ผิด ก็มี deck มาให้ดู แล้วก็จะมีการ์ตูนสีช่องจบของเคนเนอร์นะครับ อ่ะ นี่ Your Turn Your Turn Z อันนี้ก็จะเป็นให้ทางบ้านออกแบบการ์ดมานะครับ คุณเออไตอีกแล้วอุ้ยคุณเออไตนี่เรียกได้ว่าคุมทุกแพลตฟอร์มนะครับ ผมว่าเขานี่แหละบรรณาธิการเงา อ่า นี่ นี่อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอยใน The CARDZ นะครับ ก็คือการ์ตูน ซี ซี เอ็ม นะครับ นี่ คือตอนนั้นน่ะ ผมรู้จักกับคุณปอคนวาดด้วยนะ ตอนตอนนี้เขาเขาเอาดีทางด้านอ่า การคอสเพย์แล้วนะครับ คือไม่ใช่คอสเพย์กระจอกกระจอกนะคุณ คือเขาแบบทำ prop ให้หนังแล้วอะเรียกได้ว่า เออ ก็เป็นทางชีวิตที่น่าพอใจมากเลยนะครับ เรียกเรียกว่าเจริญรุ่งเรือง ซี ซี เอ็ม นี่ก็เป็นการ์ตูนที่ มีตอนจบเหมือนกันนะครับ ก็คือ The Card เนี่ย เหมือนเขาจะเลิกพิมพ์ไป แล้วก็เขามีการ์ตูน ซี ซี เอ็ม อ่ะในในเน็ตต่อนะ ถ้าผมจำไม่ผิด อ่ะ อันนี้ chapter สิบเก้า อันนี้น่าจะเป็นแปลนิยาย อ่า นี่แปลนิยาย The Power War โอ้โห The Battle War นี่คือการ์ดเพิ่งออกนะครับ แต่ว่านิยายมีมานานแล้ว นี่นิยาย หก หกหน้า ท่องโลกการ์ดกับ Foil Lover นะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นวาไรตี้นะฮะ ก็พูดถึงเกี่ยวกับการ์ดต่างๆนะครับ ว่าอันนี้เป็นยังไง การ์ดใหม่เป็นยังไงบ้าง ก็ Foil Lover นี้เขาก็เป็นคนหนึ่งที่เขียนได้แบบอ่านเพลินนะ ผมจำได้ว่า Foil Lover นี่ผมเปิดมา ผมก็จะมาดูเขาก่อนเลยว่าเขาเขียนเป็นไงบ้าง คืออ่านสนุกอะครับ อ่านสนุกนี่เรียกได้ว่าเป็น ability ที่ทุกคนทำไม่ได้นะ ถ้าต้องผ่านการขัดเกลาในระดับหนึ่ง มีร้านการ์ดมาบุญครองก๋วยเตี๋ยวการ์ดด้วย อ่ะ นี่เป็นโซน Summoner นะครับ Summoner อบรมแจ๊บ อ่า มี top สิบ Summoner ด้วย Summoner นี่ก็นี่ก็เคยเป็นแบบหนึ่งหนึ่งในสาม top card ของวงการนะครับ อ่า แต่แต่เราเราเน้นในจริงนะ คลิปนี้ก็ อ่ะ มีการ์ตูน Summoner ด้วยครับ เป็นเรื่องสั้นนะครับ โอ้ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนกับยาวกว่า ซี ซี เอ็ม นิดหน่อยอะแต่ ซี ซี เอ็ม เขาวาดลงรายเดือนอาจจะมีเวลาวาดไม่มาก ผมกำลังมาดูดิ ของคุณมานะนะครับ ชื่อคนวาด นี่แล้วก็มีการ์ดโฟกัสของ Summoner การ์ตูนสี่ช่องจบของ Summoner นะครับ แล้วก็ deck begin ของ Summoner เรียกได้ว่า Summoner เนี่ย ก็เป็นหนึ่งหนึ่งในสามการ์ดที่แบบกำลังรุ่งเรืองตอนนั้นน่ะ คือเอาตรงๆนะ คนเล่นเยอะกว่ายูกิแน่นอนนะตอนนั้น เพราะว่ายูกิก็ยังผมไม่แน่ใจว่ามีดิสหรือยังด้วยซ้ำอ่ะอาจจะเป็นต้องเป็นฮิลอย่างเดียวหรือเปล่าจำไม่ได้เอ่อ Summoner เป็นภาษาไทยด้วยครับ ข้อได้เปรียบอย่างเดียวเลยคือ เป็นการ์ดภาษาไทยเจ้าแรกของไทยนะฮะ ที่แบบเอ่อเรียกได้ว่ามาถึงจุดนี้ได้นะ เพราะว่าตอนนั้นนะมีการ์ดรามานาศูนย์ด้วย แต่รามานาศูนย์นะเอ่อดังไม่เท่า Summoner ครับ นี่มีรู้ Summoner นี่ก็โหกินไปหลายหน้าเหมือนกันครับ ผมว่ามีแทบจะแบบเท่ากับ Magic เลยนะ แต่ว่าอาจจะจำนวนหน้าอาจจะไม่ไม่มากเท่าเท่าไหร่ อืม อ่ะ นี่เข้าโซนยูกิละ อ่ะยูกิมีกี่หน้ามานับกันหนึ่งสองสามมีมี top สิบเหมือนกันนะครับ การ์ดดังๆจะมี top สิบครับสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด อ๋อ สิบหน้าครับ นี่ยูกิถึงหน้านี้ หน้าต่อไปจะเป็นการ์ดไทยแล้วนะครับ อ่า โอเมก้าหลอดนะครับ อ่า ก็จะเป็นคอลัมน์ต่างๆ แล้วก็จะมีการถ่ายรูปนิดหน่อย นี่เป็นการแข่งขันของโอเมก้าหลอดนะครับ อุ๊ย หน้าสีเอ่ยนะเนี่ย อ่ะ เราก็มีคอลัมน์ของโอเมก้าหลอดนะครับ เอ่อ เราจะไม่ค่อยพูดถึงการ์ดไทยเท่าไหร่ แต่ว่า <laughs> อันนี้เมเคนไคนะครับ เอ่อ รูปนี้ผมวาดเองแหละ <laughs> ตอน ตอนนั้นเมเคนไคมี เรียกได้ว่ามีพนักงานไม่มากหรอกครับ ไอ้คนนี้มันคุ้นๆไหม ฮะ ดูดิ เออ คุ้นๆว่ะ ใครรู้ก็บอกทีนะครับว่าเขาคือใคร ผมก็เหมือนเคยเจอหน้านะ เออ มีการ์ตูนเมนไคด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เราเป็นช่องเมจิกแล้ว เราจะไม่พูดถึงคนคนนี้กันนะครับ ไม่รู้ใครเหมือนกัน โอเค แล้วก็มีการ list นะครับ มี combo ด้วย เรียกได้ว่า broken มากเลยครับ เราจะแก้การ broken ได้ยังไงไม่รู้ครับ <laughs> การ์ดไม่ได้ทำแล้วครับ อ่า แล้วก็เป็นการ์ดมวยปล้ำนะ เออ การ์ดมวยปล้ำ แล้วก็ ผมไม่รู้ว่าการ์ดมวยปล้ำนี้เขา เขาทำไมต้องเอามาตีพิมพ์แบบ ability card อีกรอบหนึ่ง อ่ะ นี่มาถึงราคาการ์ดนะครับ เราจะรู้ว่าราคาการ์ดอะไรมีเท่าไหร่ นี่เราต้องดูจาก The CARDZ นะครับ คุณดูดิ Seven Edition Bird of Paradise Bird of Paradise อยู่ไหนอะ อยู่นี่ ฟอยสามพันบาท โอ้โห ตอนนี้นะครับ ห้าพันบาทขึ้นมา สองพันเองครับ ห้าพันดอลครับ ไม่ใช่ ห้าพันบาท Invasion นะครับ ผมจำได้ว่ามีของดีอยู่ใน Invasion เนี่ย ของ Invasion มีราคาอะไรบ้างวะ Phyrexian Altar นะครับ ฟอยล์ ร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ ตอนนี้ ห้าร้อย นะครับ ห้าร้อย เหรียญ โอ้ เรียกได้ว่าราคามันเติบโตจนแบบ โอ้ ไม่รู้งี้ ซื้อเก็บไปสักร้อยใบ อ่า นี่ก็จะเป็นราคาของการ์ดต่างๆนะครับ มี มี Summoner ด้วย แล้วก็มีราคาของยูกิโอครับ อ่า ยูกิโอนี่ยังเป็นชื่อไทยอยู่เลยนะ แสดงว่าตอนนั้นนะคนเขาอ่านการ์ตูนแล้วก็มาซื้อการ์ดเลย ก็เคยชื่อไทยก็น่าจะเป็นที่นิยมมากกว่าเนาะ เอ้ย ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ยว่ายูกิโอนี่แบบใช้ใช้ชื่อไทยในการกำหนดราคาการ์ด อ่า แล้วก็จะเป็นเกมเล็กๆนะครับ เกี่ยวกับว่าดาบนี้มาจากภาพไหน อ่า หมดแล้ว อ่านี่คือร้านคุณเปิ้ลนะครับเออผมจำได้ว่า คุณเปิ้ลนี่คือ อะไรนะ เอ่อร้านร้านที่น่าจะเป็นกองบรรณาธิการของ The CARDZ นี่นะครับ อ่า หมดไปแล้วนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว The CARDZ อ่าหนังสือการ์ดที่เป็นตำนานนะครับเรียกได้ว่าถ้าไม่มี The CARDZ ก็คงไม่มีเราในวันนี้นะครับก็คือเป็นหนังสือที่อยู่คู่กับวงการการ์ดมาอย่างยาวนานแล้วก็จากไปอย่างประทับใจครับก็คือผมอะ มีแบบทุกเล่มเลยนะทุกเดือนอะผมจะรอซื้อ The CARDZ นี่แหละแล้วก็จะมาอ่านแบบพกไปอ่านบนรถเมล์ก็ยังได้อะมันมีคอลัมน์เยอะมากแต่ว่า ปลวกกินหมดเป็นปัญหาของคนยุค เก้าสิบ นะครับก็คือปลวกเยอะจริงๆมันจะมีสองอย่างอะปลวกย้ายบ้านน้ำท่วมเนี่ยที่ทำให้อารยธรรมของเราหายไปตอนนั้นนี่คือผมจำได้ว่าไปเสนองาน The CARDZ นี่คือมันมากเพราะว่าผมนี่บ้านอยู่พระรามเจ็ดแล้วก็ The CARDZ อยู่นู่นเลย รามโอ้โหเดินทางนี้ไปกลับวันหนึ่งก็คือไปประมาณสักบ่ายๆก็ขึ้นรถไปลงหน้ามาบุญครอง ก็คือหนึ่งป้ายก่อนมาบุญครองอ่ะแล้วก็ตรงนั้นจะมีเรือที่ไปขนาบคลองแสนแสบไปเงี้ยผมไปทางเรือเพราะว่าหนึ่งถูกสองเร็วเรือไม่มีติดแน่นอนแต่ว่าก็จะเล้าใจนิดหน่อยไม่ได้เล้าใจขนาดนั้นคลองแสนแสบก็เล็กๆก็คือเอ่อถ้านั่งเรือเนี่ยครึ่งชั่วโมงแต่ว่าถ้านั่งรถอ่ะเผลอๆชั่วโมงครึ่งเออถ้าแบบนาทีพีคจริงๆนะเพราะว่าตอนนั้นนะผมก็เออเป็นคนใช้ชีวิตอยู่ช่วงบ่ายก็คือไปไปช่วงบ่ายกลับดึกๆผมก็เคยนะที่แบบกลับไม่ทันเรือรอบสุดท้ายอะไรพวกนี้คุยงานติดพันมันจะมีอยู่สองอย่างก็คือหนึ่งแท็กซี่อ่ะไม่มีตังค์อยู่แล้วครับสองก็คือรถเมล์ก็หมดสามก็คือเรือเจ็ตเออเคยนั่งเรือเจ็ตทีนึงครับก็คือมันจะเป็นเรือหางยาวอะครับมันจะแบบนอกจากคลองแสนแสบอะมันจะออกเจ้าพระยาด้วยนะเออไปจอดแบบข้างข้างๆสะพานพระรามเจ็ดเลยแบบถึงหน้าบ้านเลยแต่ว่าขอนั่งรอบเดียวพอเพราะว่าซิ่งแบบโอ้โห Fast and Furious ในภาคเรือครับไม่อยากจะนั่งรอบที่สองแล้วคือแบบรู้สึกว่าจะลอยได้อยู่ตลอดเวลาไอเรือเจ็ตเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นเรือหางยาวแล้วก็แบบตอนนั่งอ่ะหัวจะเชิดอยู่ตลอดเวลาโอ้โหขอทีเดียวพอครับขอทีเดียวพอโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเอ่อ The CARDZ ตอนนี้นี่หลายๆคนก็ยังอยู่ในวงการของเรานะครับบางคนก็ไปทำอย่างอื่นแต่บางคนก็ยังมีเรียกได้ว่าไงวงกลมมันซ้อนทับกันน่ะการ์ดเกมอนิเมะและตอนนี้ก็มียูทูบเบอร์ VTuber ใช่ไหมอ่ามันก็จะซ้อนซ้อนทับกันอย่างนี้แหละพวกเราก็คงจะหนีกันไม่พ้นนะครับบางคนก็จะไปทำงานเป็นเบื้องหลังบางคนก็ทำงานอีกวงการหนึ่งบางคนก็เป็นเจ้าลัทธิผมไม่อยากจะพูดนะแต่ว่า แหงหัวครับพี่ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและอย่าลืมไปกดติดตามเพจของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phuket Card ลาไปก่อนสวัสดีครับ